ครับวันนี้ก็โหลดชุดอุปกรณ์ลงนะครับ เนื่องจากขี่มอไซค์มานะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เอาเก้าอี้แล้วก็ชุดที่เสียบที่วางคันเสียบนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ตกในระยะ สี่ห้า นะครับ สายเมนนะครับ สายเมนแปดปอนด์ชิงหน้าหกปอนด์นะครับ ตั้งตกกินดิบนะครับ โอเค มาดูกันครับวันนี้จะเป็นยังไง โอเคครับ หมายแรก ไปเลย ดูนะครับ
จักเก็บอันจักเก็บเอาหอยได้ผู้ละเครื่องถุงปุ๋ยได้ผู้ละเอานั่นเก็บออกน้ำไหล
แต่ว่าเขาเจ้ามาสิทธิ์อยู่รอนี่บ่ครับ
เนี่ยได้ต้นต้นรอนี่แหละเนี่ย
โอ้โห
เสียนนท์ก็ได้อยู่ในสูบแล้วก็ซักข้างนอกนี่แล้วก็อยู่ในสูบนี้
ฮะ
ใครล่ะเจ้าของตลาดบ่
เจ้าของตลาดบอก แต่ว่าเราอ่ะตั้งอยู่ที่เดิมนี่แหละ
ที่เดิม
อืมตั้งที่เดิม แล้วก็มีร้านขายรองเท้าร้านใหญ่มา แล้วเขาเขาก็เพิ่งไปซื้อของมา เห็นเขาเอามาเป็นแพ็คเป็นถุงอยู่ในถุงอ่ะเป็นแพ็คเขายังไม่ได้แกะ
แล้วร้านยายนั้นมาไหม
มาเห็นอยู่นะอยู่ข้างๆ
อืม
ได้เท่าไหร่ก็เอา
กำลังได้คลิปอยู่นะ
เดี๋ยวแล้วหอน พัดลมกระบอก
อู้ยังระบาดอ่ะ
มันว่าเลยนะ
เกาะนี่ อู้เฟื่อยเลยวะ เอออู้
ไปเลยครับเนี่ย
บ่เห็นจ้ะ
โอ้โหปะ
อาจจะกระโหนะเห็นปากกว้างๆไง
เออเออน่าจะโอ้โหนั่น
อู้ โอ้อย่าเข้าป่าอย่าเข้าป่า อู้ ของใหญ่ครับ
เดี๋ยวล่ะ
โอ้โห โอ้ยแต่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 เอ็นหกก่อน
ถ่ายคลิป
ออกไป
เดี๋ยวถ่ายคลิปไปตามดี
โอ้ยเกาะสบายสบายดีวะ
อะไรครับ
โอ้ยเกาะสบายเกาะสบาย
สบายบ่ครับ
โอ้
โอ้กำลังดีว่าถ่ายคลิป ไป
ย
ไปยังก่อนครับ
สบาย
โอ้ยว่าสิมาถ่ายคลิปไปปาพี่ว่า
โอ้ย มาเพื่อ
มาบาง สิบโมงกว่า
มา
เออแล้วแล้ว โอ้ห้ามส่วน
อืม
พี่ใหญ่ยุ้ย
นี่สองคนเลย ถามก็เจ้าของบัวนอนเฝ้าอยู่
อืม นี่จะคนขอเงินกูสิตายแล้วกูเงินที่ไปจ่ายค่าด่างเขาก็บ่มี ลูกเอาลูกกดบักอิหยังบัก
สวยๆนะฮะ
บักดาบหยังดาบต้อยบ่
แม่นะครับ
กินถังให้เขาให้ครับ
ผลงานวันนี้ครับ
โอ้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเอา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 มาไล่ดอกไป โอ้ตัวได้หลายก็บักไงตัวเนี่ย
พอได้ต้ม
ตัวได้หลายตัวได้หลายดู ตัวได้หลายโอ้ ก็บักไงเองพอๆกันปลาตัวงามอยู่
โทษกันหลาปลากับใส่งั้นผมเลยปลาเล่งตัวนึง
อัน ถ้าบันบรุษนี่ตัวบอกแล้วแต่ว่าเห็นบอกปลาตัวงามบ่ปลานี่เนี่ย
แม่นครับ
ตอนนี้ไซส์ไซส์สวยอยู่
พอได้ต้มนะครับ ปลานิลใจสวยๆ
หลุดก็มีขาดก็มีมันเลย
หลุดก็มีครับสวายหลุดไปนะฮะขาดนะครับ กำลังสวยเลย บาทนี้ก็บาทเนี่ย น้อยครับ สวยๆนะครับ นิดน้อย
เฮ้ย เฮ้ย โอ้อาจารย์ใส่สวย ยักไม่แล้วล่ะยักตัวแล้ว
สี่ห้าตัวแล้วครับ
ฮะ
สี่ห้าตัวแล้ว
เฮ้ยเงาก็ดีแต่ไม่เขียดสวยบ่ใส่สวยบ่ บัดบัดเมื่อยังไทยเนาะ
สวยๆอยู่ ไม่ใช่ เปล่าร้าย
บัดเมื่อ
อืม
ถ้ามีปลานิลมันก็บ้าเรื่อยสปิวอะ
สวยๆเลย
ถ้าบ่มีปลานิลเขาก็บ่มาเนาะ
สีสวย
มันจะเบ็ดว่ะ โอ้ อ่ารถเนาะ แม่นว่าเบิ่งดีๆดู โอ้ ตัวใหญ่รุดสับ
จะหูบ่ครับ ไปก็หูติ
ก็หัวละแรงอยู่
มั่วดิแต่งกล้อง นี่ครับ
อืมมันบอกเอาว่าปลานิ่นเอาดี อืมไม่ไฟจะสวยเลยปลานิ่น
ไม่เป็นไร
ใส่เห็นบ่
ไม่น้อย
ที่ตัวโล
ประมาณน้อย น้อยน้อยฮะ
ผู้อ้ายไปบวชผู้น้อง อยู่อินเดียบ่ไป อุดรเฮงมาเฟียกว่าหนองคายเขาได้น่ะ
จากบ้านเราสิใหญ่กว่า
นี่น่ะตัวปรินจะว่างามบ่น่ะบ่ เพิ่นก็มีความความสุขของเขาเนาะ
รุ่นเดียวกันเบิดหาเราได้อยู่
เอ้าปลากัน ปลากันรุ่นเดียวกันเนาะซื้อมาลงเนาะ
ทวีศักดิ์สุวรรณนท์ ผู้ใดใช้ ขนใส่ไปขายใส่ใส่เกิดในน้ำหนักถูกจับเบิดบักของเจ้าของใส่เกิดบ่ไปยัง
ลูกน้องรักยางขายกับคาทีมแล้วกับเขารักยางโอ้ยเขา
อะไรอย่าง
จะร้องผ้าพิษโย่เด้กับ เฮ็ดบ้านโย่มงยาหยังมงอันฮอนด้าน่ะเขาเอิ้นมงเสีย
ส่วนมากให้ลูกได้ขาย
เออยิ้มงามมันล่ะคอยไปซื้อนาดอกยิงป่าอยู่น่ะ
แกคนบ่ขาย แกก็เรียกแกสิบ่ขายให้ลูกแกขาย
เออให้อีงามมันล่ะอี
โอ้ข่อยนั่นได้ดีแท้เว้ยไล่
โอ้ยเดี๋ยวถ่ายรูปแล้วหำนะ
ที่รู้ก็ได้ดีนะที่รู้
เอาสิปิวมึงรูปตัวใหญ่บ่
นี่
โอ้ เหมือนบัดนี้ถ่ายรูปแล้วบัดนี้เฮาซ่าแซ่ได้แล้วตัวยกโป้มือจากผ้ากับสปิวนะมือเนี่ย ข่อยเฮ็ดเป็นบ่เมื่อเช้านี่ข่อยเอาเกี้ยวแล้วข่อย ข่อยดึงให้เขา อืม บัดบัดเมื่อเนาะล่ะเนาะจานใส่น้ำถ่ายรูปเนาะ
เมื่อก่อน
ยกโป้แล้ว
สองตัวครับ ดูครับ ปลาทู สวยๆสองตัว <laughs> สวยๆนะครับ ปลานิล โอ้โห ปลาน้อยเล่นเยอะนะฮะก็เลย โอกาสที่เราจะได้ปลานิลเนี่ยค่อนข้างน้อยนะฮะ นะครับ สวย โดนครับโดนนะฮะ ปลานิล โอ้โห ทองไข่
ส่วนตุซิดเอาไว้ทำ ปลาเขาดีเนาะ
เขาอยู่ครับ นี่ฮะ สวยๆยามเย็น
ตัวอยู่สะไคร้ว่าคืออยู่รอด
น้องกับสักไข่กัน ตีนอุดรนะตีนน้องค่ายตีนอุดรนะครับป่ะ
อีหลอมบ้านทินบ่
ฮะ
ฮะ
ยังครับ
บ้านทินบ่
บ้านทินอยู่เสล่ะ
บ้านตัวอยู่บ้านทินบ่ เอาเมียอยู่หั่น
ก็โอเคนะครับทุกคนก็จบไปแล้วนะครับกับบ่อตกปลาธีรยุทธฟาร์มจังหวัดหนองคายนะครับผม วันนี้ก็เป็นวันที่สองนะครับ ที่มาซ้ำนะครับเดี๋ยวไปชมผลงานกันครับผมค่ำแล้วครับต้องกลับไปทำธุระแล้วครับผม ครับดูผลงานวันนี้นะครับ
บ่อตกปลาธีรยุทธ์
ว่าได้ต้มเลย เดี๋ยวผม